สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องจ้าพวกก็ส่งแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย มากับนางงามมานี่
สวัสดีพี่น้อง
สาวจอยใส่หมวก
แม่นมาน้องแพทย์พี่น้อง
พี่น้องจ้ามานี่ก็ <coughs> มาเล่นเที่ยงน้องแทนมาเลยครั้งแรกเลยสิมาเที่ยงนาเพิ่นเนาะ บ่เคยมาจากเถื่อจอยมันเคยมาแล้วเฮ้ย
หากลับ มา เทื่อหนึ่งพี่น้อง มากับว่าควร
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องกับไผแหน่พาเฮามาเนาะมานี่มากับไผแหน่
ทะลุนกันนะพี่น้อง
สาวจอยว่าไปตายเฮ็ดสิออกได้แม่ตาเอ้ย
นี่แค่นี้นะ
สบายดีพี่น้อง
มากับเมตตาพี่น้องจ้าครั้งแรกของแม่น้องเทน
แม่นแม่ต้าน้ำหนาผ้าทาง
คันมาคนเดียวเฮาก็บ่กล้า
เอื้อยเพิ่นเพราะว่าเอื้อยเพิ่น
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมาจากเถื่อแล้วก็บ่ฮู้ทางมา แม่น
มื้อนั้นก็แซวกับคุณโน้ยว่าเดี๋ยวไปนำเด้อว่าซั่น คุณโน้ยว่าต้องถามมันอันทางหน้าลงอ้ายเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้บ่
แม่น เออ
บ่ฮู้
แม่น แม่ต้าก็ได้อันรับคำสั่งจากหัวหน้าแหละ
อ้าว
มาส่งน้องแคนก็เลยส่วนเอื้อยมานำเลย
แม่ บ่มีหมู่มาเฮาก็เลย
แม่น
ชวนอีจอยมานำ
แม่นเพราะว่าขากลับแม่ต้าก็สิบ่ได้กลับฮอดเฮือนเอื้อยเด้
ก็เราว่า เออแม่นแล้วนะ
แม่นก็ให้ซาจอยเป็นหมู่เอื้อยเมื่อ
ได้ข้าวจีมาให้เนาะให้เด็กๆนั่นแหละกระ
แม่
แม่น
ตารถ
อือ พี่น้องเอื้อยเพิ่นมาก็บ่ได้มามือเปล่าดอกพี่น้องมีของติดไม้ติดมือมาฝาก
หาก้อนดีฮะ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้าวจีหวานพี่น้องบ่ต้องใส่นมเด้อเอ้ามีอันนั้นนำอีก
แม่นครับ แม่น
แม่
ตอนสลี
ตามมาพี่น้องเอ้ย
นอกสลีพี่น้อง
ครั้งแรกของแม่น้องเทนเนาะ
แม่นมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
บุกเทียงลูกหกยื้ย
แม่น ครั้งแรกที่แม่น้องเคนเคยมา
คลิปสองคลิปแรกเฮาเพิ่น อันได้รถไถใหม่หั่นเด้
ได้หรือไทยใหม่กับแม่น้องเคนก็อยู่เฮือน
แม่นแล้วเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่นแม่น้องเคนก็ยังบ่เคยมาจากเถื่อ
ว้าโต เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าเนาะ
แม่น
อ๋อ
แม่น้องเคนก็เห็นแต่ในคลิป
แม่น
เออ
ระวังไงแล้วลูกกะละ
สบายดีป้าลุง
เอ้ยอุ้ยอีหลาสบายดี
ทางลุงบอยพร้อม
อืม
ทีมงานลุงบอย
โดยสบายดี
น้องแพทเอาบ่ลูก
มาแม่เอาคนละทรงกับอ้ายบัดนี้
มา
มาเร็วลูกละ
เอามาน้ำเหนียว
มาเร็วนั่งให้ดีเด้อเก้าอี้มันสิไงหลังนะลูก
เบิ้งเบิ้งน้องแคนนั่นนั่น เบิ้งเบิ้งลูก
เห็นได้เอาลูกหลา
ดูจ้า
ใจเด้อป่าลุง
อายุเสียง นี่คือเสียงน้องเดือนไปแล้วมาสั่น
แม่น
ป้าเถอะ
ดีลูกล่ะ
ในสายรถถีบเจ้าน่ะเฮ้ย ของน้องแคนบ่
นี่ห้องน้องแคทอันนี้ห้องน้องแพท
ป้าตัวใส่ขี่ให้ป้ามึงดูหั่นน่ะ ขี่ให้ป้ามึงดู ขี่เป็นเยอะ
โซโต
อ้าวน้องแคนมาขี่ให้ป้ามึงดูลูกล่ะ
ขี่เบิ่งดูน้องแคน
น้องแคทขี่เป็นแล้วน้องแคนน่ะ
อ๋อ กินโลดกินโลดมันเป็นแม่ตาจีเขากินนะ มันเป็นข้าวจีหวานมันต้องใส่นมไหน
เบิ่งหญ้าแกะให้เบิ่ง
แต่สีเย็นเนาะ
ธรรมชาติดีขนาด
แมนแมนแมน
แม่ห้องน้ำมันก็หากะหาไปรีวิวด้วยหากะเทใหม่ได้นี่นะห้องน้ำนะ
ทางไหน ทางไหน
นี่
ขออนุญาตเด้อ
บ้าน บ้านให้น้องเลย
โดย
เพราะว่าอันเพิ่นว่าแล้วแล้วแต่ว่าหันน่ะมันก็บ่แล้วหันนะ
ขออนุญาตรีวิวห้องน้ำเพิ่นแหน่น้อยหนึ่ง
แม่น
อืม
แต่ว่ามื้อนี้สร้างเพิ่นก็มาแก้มือให้เลยเด้ออ้ายเด้อ สร้างเพิ่นมาแก้มือแล้ว
<laughs>
สร้างเพิ่นมาแก้มือแล้วมือนั่นน่ะเพิ่นว่าแล้วแล้วแต่ว่า
รีวิวห้องน้ำเพิ่นว่าซั่นแม่ตาวะ
เพิ่นก็ลืมอ่ะนะเพิ่นก็ลืมจ้อปองอ่ะเด้
เอา
อ่า แบบว่าอาบน้ำลงไปมันบ่มีน้ำบ่ไปทางไหนเด้
อื
เออ
ม
อันนี้ทางนี้มันค่อยแต่มันน้ำมันก็ไหลมาพี่อันนี้แหละเพิ่นเทใหม่
อืม
อ้ายสั่งว่าให้เทสูงทางนี้ให้มันค่อยลงพุ่น
แม่นๆเพราะว่าน้ำมันไหลลง
แต่ว่ามื้อนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้เจ้าป่องลืม
โอ้ย
สร้างกับข้าวไปปั่นเขาลืมในจังหน่อยนะ
อืมๆมื้อนี้เทให้เรียบร้อยแล้ว
จะได้ แม่นเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าย
จ้ะ
ทางนี้ก็ต่อออกแล้วเด้อจ้าตอนนั้นมันอ้ายว่ามันหมิ่นไปแล้วก็เลยต่อบล็อกออกอีกก้อนหนึ่ง
อ๋อ ก็ดีใจนำลูกหกหลายๆเนาะ
แม่น
<coughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ทีมงาน
แม่นขอบคุณหลายๆ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
เทียน แม่นเทียน
ที่คอย support ครอบครัวลูกหกมาตลอด
แม่นที่เมตตาครอบครัวลูกหงมาตลอด
บ่ว่าป้าลุงทุกท่านเนาะ
แม่น
FC ทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ลูกหก
แม่น
แล้วก็ทีมงานเพิ่น
แม่น ตาก็ดีใจหลายที่อันลูกหลานได้มาสำนี่กะ
ก็แม่นแล้วนะ
แม่น
บ่คิดบ่ฝัน
เรายังว่า บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้แบบนี้เรา
แม่นแล้วนะ
สิมีผู้ซอยแบบนี้นะ
แบบว่า
นอนก็บ่ได้ฝันเลยแต่ว่า
คล้ายๆว่าตื่นออกจาก ตื่นเนาะ
ตื่นขึ้นมาบังเอิญเห็นแบบบ่คาดคิด
ถ้าแม่นเฮาน่ะย้านนอนบ่หลับอยู่เบิ่งไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อน
แม่น แม่น
ย้านนอนบ่หลับอีหลีเฮาน่ะ
ดีใจแฮง
อ๋อคือไอ้หักนะ เห็นบ่ซัวไอ้หักตอนนั้นก็ได้
ไอ้หักนะโอ้ยเราก็นอน
อืมแบบว่า
ดีใจเลย
ตื่นมาคือความฝันแบบบ่คิดบ่ฝันว่าซั่นนะว่าสิ มีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ช่วยเนาะ
โดย
เป็นน่ะดีใจแฮงบ่
ดีใจแฮง ป่าลุงที่ว่า
<laughs> โดย
มีเมตตามาช่วยลูกช่วยหลานเนาะ
เนาะก็บ่คิดบ่ฝันเฮาก็ยัง โดย
ผู้ข้าก็ซ้ำนอนพันหั่นแหละ
แม่นแล้วนะ
ข้าก็ได้ก็เลย
เฮาน่ะยันนอนบ่หลับอยู่แบบว่ามื้อที่
โอ้ย
<laughs> เนาะตา
พ่อแม่พี่น้องก็ได้มาสร้างให้เบิด
ดีใจแฮงแบบตื่นเต้นแฮงเลย
ทุกคนเนาะ
ตื่นเต้นนะมันดีใจนะ
แม่น
ดีใจแฮงผู้ข้าก็
โดย
จนภูมิใจจนเว้าบ่อยากออกพู้นแหล้วผู้ข้าก็
แม่นแล้วนะ เดี๋ยวเรากินดีๆมันตกดินนะให้น้องกินน้ำ
เอาให้น้องน้ำลูก เมื่อวานนี่ก็ปั่นเขาผู้ขาก็ได้
โดย
27สอบ
ไหน
อ๋อ
แล้วมื้อนี้เฮาก็ฮื้อว่านี่ฮื้อบ่แล้ว
นั้นบอก
ฝนตกห้ามอยู่บ่ฮะ
โดย ทำอยู่
เที่ยวว่าเนี่ยนะ
อ๋อ
ของพ่อตัวนั้นแหละเพิ่นบ่ได้ออกมาแล้วเพิ่นให้ฮื้อให้หน้าสี่หลอง
อายุยังสิเข่าได้ เออ
อย่าเพิ่งเกี่ยวอย่าเพิ่งเกี่ยว
บ่ฮื้อคนสิแฮง
โดย
ซุมมันซุมเฮาก็ยังว่าสิเกี่ยวอยู่หัก พระเจ้าเพราะว่าพายุสิเข้าวันที่9ที่10เพราะว่า
โดย
จักแนวใดเนาะ
โดย
อันนี้ลูกกลางเพิ่นบ่ผู้หญิงน่ะหรืออะไร
ลูก
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองอ๋อ
สามไอ้แคน ที่สี่มาน้องแพตตี้ที่หาคนนี้ที่หกคนน้อย
อืม ไม่ใช่ผู้น้อยซะซะ
นอนสบายดีปลาลุงมาจุกุ
นอนอยู่เทิงบ่
ผู้กกคนก็ไปบวชเด้
นั่น กกเพิ่นบวชผู้ที่สองนี่
อ๋อ โดยอีตัวน้อยน่ะนอนอยู่เทิง
เลย
ป๊าดโธ่
นั่งอยู่เทิง
จ้า
มันนอน
ม
มาแต่วัดมาเช้านี้นอืนแล้วตื่นวัง
อ ม
เพิ่มสร้าง
เมื่อตักบาทบ่
ยังโดยพาน้องแคนเมื่อ
โอ้ อันนี้บ่เพิ่นไปจับปูจับปลากันไหมจ๊ะใส่สอนใส่ไส้นะ
แม่น
อืม
ท้ายอยู่นะ
อันนั้นเที่ยงมาจะไปต่างค่ะเนี่ย
น้ำพ้นแล้วก็คือว่าบกลงบกลงน้ำ
อ๋อ
เที่ยงหาแล้ว
อ๋อโดย
มาเด้อกินข้าวจีน้อง
มากินไหมมากินไหมข้าวจีนะ
มาลูก
ไหนแล้ว บ่ต้องใส่นมมันนี่ก็เป็นข้าวจีหวานเด้
โดย พ่อก็สิกิน
เออกินโลดกินโลด
อันนี้
บ่ได้เด้สิไปนอนนำลุงบอยเนาะ
อันนั้นเที่ยงไม่ต้องซีกัน
ปะไปอยู่นำปลามิ่นผู้หนึ่งปะ ไปเร็ว
นั่นได้ให้ป้ามิ้นอยากได้ผู้นั้นแหละ
ตัวนั้น
แม่นะ
อืม
ป้ามิ้นอยากได้ผู้นั่นแหละ ผู้นั้นนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าอยากได้ไปคู่น้องมิ้นเด้
ไปบ่ อืม
ไปบ่มาหำ
ไปบ่อยู่นำปลามิ่นนะไปอยู่บ้านปังนะ
ป่าเนาะ
ฮะ
มือคือบาด
ยามบาดเข่าบาดนี่วะ เลือดเหยาะ แสบแสบ
อ่ะข้าวจี
อ๋อเด็ดซาไปกว่าสอบบ่เขาสิเพิ่นน่ะ
ไม่หวาน
สีกินแล้วบ่
ยัง
ยังแบบว่าคนห้ามแน่ว่านนี่ก็ได้
อืม
คนกลาง
โดย แบบว่ามาแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะแบบจากมาแล้วก็
โดย
โดย
เศร้า
ฮุบบ่ทัน
หุบหวาน
โดย
น้องแคนดีใจบ่มาหาเทียงเลยนะ
บ่เฮ็ดแนวนั้นน้องเพชร
ดีใจเยอะ
บ่น้องแคน
ดีใจบ่ลูก
ดีใจอยู่ แต่อย่าพูดนางเงาอยู่ย่านบ่ได้มา
ลุงบอยบ่ว่างมาส่งเด้มันค่ำเลย
ลุงบอยบ่ว่างวันนี้ลุงบอยบ่ว่างมาส่งติตุลา
ไอ้ตัวน้อยเพิ่นนอนเที่ยงพี่น้องอย่าเบิ่งหน้าตัวน้อยว่าเนาะบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อตัวน้อยนะเป็นตะแพง
แม่น เพียง
บุกแม่ต้าบุกขึ้นไปเบิ่ง ตัวน้อยรับ
มันอากาศเย็นมันนี่มีแต่นอน ก็เลย
อ๋อ
เงาอยู่กินต้มเป็ดกะ คือเพิ่นกินบ่แซ่บนี่เบิ่งได้ทั้งต้มทั้งปี
เงา โดย
ผู้ใดสิไปเกี่ยวข้าวซอยลุงบอยฮะ
เหงากัน ลุงบอยบ่มาส่ง
ฮะน้องแคนบ่สิไปเลือกหญ้าเนาะ เลือกหญ้าซอยประเทศเด้อ
แนน
ฮะ
น้องแนน
บ่ไปบ่
ตา สามคนบ่
อย่าเป็นอยู่
อย่าเป็นบ่
ไปซอยลุงบอยเด้อไปซอยเลือกหญ้าเด้
แม่ต้านะอยากได้แต่ผู้เสือเรื่องหนังอยู่ในตังละ
เอาไปให้น้องสาวหลาผู้หนึ่งเนาะ
แม่น
แล้วก็แม่น้องมิ้นผู้หนึ่ง
ไปให้ ไปให้สลาผู้เสือสีเหลืองนั่น
โอ้ยแพงแต่งโตอยู่ แต่มันสิทา
บ่แม่นแม่ต้าอยากได้เองหรอกอย่าเอาไปฝากสลาคือสิปุ้ยสลาเนี่ย
แต่ง ทาปากให้
ทาแป้งแต่งเล็บแล้วนะสลาเนี่ยเปี้ยผมให้กูมือ
ไปบ่ไปอยู่น้ำสาวหลาบ่
ไอ้บ่เราบ่มีลูกนะ ไปปึ๊บแล้วก็ซื้อรถให้ขี่คันใหม่เลยแล้วบ่เอาได้คันนี้นะ
โสมันตกมาแห้ง
โตมันตก
ไปพี่น้องเขาไปเบิ่งตัวหน่อยเฮา
แม่น
เห็นแต่ในคลิปเซสะแดกอุ้มเป็นแต่ตีเลยเด้วะ
โอ้ยบ่ อ่านนั่งเห็นไหมอัน
พี่น้องขออนุญาตบุกเทียงเพิ่นเนาะ
แม่พก
ปาดโธ่
ให้สละซ้ำนี่ก็ได้
แม่นอยู่ <laughs> พี่น้อง
ซิมกันพี่น้อง
ยันล้านตื่นนะเนาะ
ให้สละซ้ำนี่ก็ได้แม่ไม่นี่นะเพิ่นว่าบ่เอาซ้ำนี่เพิ่นนะ
มึงดูพ่อกับแม่แม่แล้วลูกไปเกี่ยวข้าวอยู่ตรงหน้า
ป้าให้ลูกนอนถากับเอื้อย
ผู้หญิงหน่อยไหมล่ะ
ใช่
ป้าดจะไปจะตีแก ท่านอนพี่น้องเอ้ย
ใช่เห็นแล้วจะว่าจะให้ป้ามินี่เอาตัวนี้เพิ่นบ่เอาเพิ่นจะได้น้องนั้นจูงแขนไปโลดเพิ่น
เอ้ย โอ้
ถ้าเราทำนี่ก็เอาแล้วหั่นน่ะ
เนาะ
เฮ้ย
ไปตะตีพี่น้องเอ้ย
แม่หนาน่ะเป็นตาสร้างไปไหน เหยียบร้านเฮา
โพดโพ
น่ะเต็มปะลู
จักเดือนแล้วนะ
ฮะ
จักเดือนแล้ว
ทำกันแล้ว4 เดือนกว่า
4 เดือน
เอา3 เดือน
<coughs> 3 เดือน
ของเรา เหนื่อย กินข้าวได้เลย
อยากตีเด้
กินข้าวมก
สัมพอ
ยำข้าวมกให้กิน
สัมพอสัมพอพี่น้องจ๋า
คันร้านแม่ตากินข้าวมกก็โอ้ยแห้งก็สิอ้วน
แม่น
อันนี้กินแต่นม
แล้วมื้อเช้ามันกินใช่ไหมล่ะ
เขาจะว่า6 เดือน
โอ้ มันก็เห็นแต่นม กินนมแม่อยู่บ่
บ่
อ๋อใครแน่เนาะ
กินแต่นมกล่องเพราะว่าแพทย์เพิ่นว่า6 เดือนอย่าให้กินข้าว
เป็นตาตีพี่น้องว่าท่านอนนางหั้นนะ
ขนาดให้แม่ตายังสิเอาได้นี่ปะลูก
แม่นแม่น
นะหน้าหักไปหน้าสร้างไป
เป็นตาตีแท้เนาะ ท่านอนนางหาเราว่าผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
หาผู้ชายก็ไปให้เอ็น สลากับบริค่าสลา
เอาเบิดมันแพงเด็กน้อย
หาความมินี่นะ เพิ่นยอมเพิ่นจะได้แต่สับจุ้งแขนสับน้องนั้น
เอาตัวนี้ เอาน้องนั้นนี่บ่ ไปบ่
น้องเพชร
น้องแพทบ่ นางนี้ลูกหลานนางนี้ดีตกบ่ อันนั้นบ่อันนั้นน้ำเพิ่นน่ะแม่จ้ะ
แม่น
อันนี้บ่ของโซลาร์เซลล์เพิ่นน่ะ
แม่นในสลาเซลล์ที่เป็น
อ๋อ ครั้งแรกนะจ๊ะบุกเถียงนาลูกหก
เขาเจ้าก็ได้ทั้งหมด เทหาเลย เทห้องน้ำเลย
ขากกันนี่เนาะในใส่ก็น้ำสางนะบนตั้งน้ำเนาะ
เฮ้ยนั่นๆขางโพนตัวน่ะ
อันนะ
ตะกี้เรากินน้ำสางอาหารไปเบิ่งกว่า
โอ้พี่น้องขอลองไปเบิ่งน้ำสางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แม่ตาจะพามาเบิ่งน้ำสางพี่น้อง
น้องเอ้ยกระเทินเอ้ยได้มาครั้งแรกแม่ตาก็สิพารีวิวให้มันหอบเลยพี่น้อง
พารีวิว เอาไว้คุ้มนะว่า
แม่นะให้คุ้มพี่น้องเพราะว่าเอ้ยเพิ่นยากเนาะบ่ค่อยมานะ
โดนๆเนาะ โดนๆบ่ได้โดนในรอบเลย
แม่
รอบแรกเลยเนี่ย เพิ่นปลูกผัก
เบี้ยบักพริกแม่ต้นหอมเนาะ เมื่อก่อนนะพี่น้องที่เราอดีตซะดอก เมื่อก่อนนะกินหนีใช่หนี แหละน้าสางหักเลิกได้นี่นะ ท่วมหัวบ่ได้นี่นะ ยามแรงกับบริแหง
อันนี้
ฮะ ยามแรกนี่มันนั่นแน่แล้วก็ซาเนาะ
เออ เป็นตาแซ่บเนาะ
ซาน้ำเก่าออกแล้วก็ ซาน้ำเก่าออกแล้วก็คุดลงบาดนี่นะ กินเอาเดือน4 เดือน5
อันนี้นะ
ฮะ
พอดีเลยเวลาทีมงานมากับคุณนี่นะมันนี่เขาเจ้ากิน
แม่นเฉพาะแล้วจะบอกเขาบ้านเขาเมืองเพราะว่าน้ำมีกินไม่ใช่
แม่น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 
หนึ่งมาสองมาลูกละหลายคนเขาไปจังหน่อยผัดอยากน้ำมูหนนะ
แม่นนะบ่มีเนาะ
เออเขา แม่นเฮาผัดบ่มีเขาไปหาหมูผัดจังหน่อยผัดหมูกินนั่นกินนี่ผัดอยากน้ำหมูแล้วก็
บ่นะพี่น้องน้ำสาง
พาลูกอยู่ไห้อยู่หน้าเลย
แม่นแล้วนะ
เออ ก็
แม่ต้าพารีวิวอ้อมเถียงนาเพิ่นเลยมื้อนี้เนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
นี่บอลเพิ่นปลูกผักเนาะนี่ก็ได้
เอารีวิวอ้อ แม่นเพิ่นกำลังปลูกผักเสริม
ผักเสริม
อันนี้นะก้ายังจะว่าก้าหมักลำไยใหญ่ที่ลุงบอยเอามาสู่กิน
มาดูเขาเจ้าขีดเนาะ นี่ก้ามักพริก
อันนี้ก้าหมักพริกอันนี้นะ
มักพริก
แม่น
สะดวกสบายแล้ว
ดีใจน้ำเพิ่นยังวะ
ดีใจนำเพิ่นเนาะ
แม่น ที่ได้แบบนี้ก็โอ้ยดีใจหลาย
สบายหูสบายตาเนาะแม่ตาแบบว่าวิวเพิ่นน่ะ
แม่น แม่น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 เมื่อก่อนนะอาบสิอาบน้ำพายเลยพี่น้อง
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ใครอยากอาบก็ต้นต้วมลงไปน้ำพายเลย
โห คิดฮอดอดีตเจ้าของเนาะต้นตวมนะ
แม่นตะกี้เฮาเนาะ
บ่มีสบู่บ่มีหยังใส่นะ
โอ้ยบ่แล้วพี่น้องอาบน้ำบ่มีกอกใส่เนาะตะกี้นะ
แม่น
อาบแต่น้ำพายต้นต้วมเลยอะตะกี้อะนะ
กระโดดลงต้วม
เมื่อก่อนเนาะแต่ว่าคุมื้อนี่มีบอกอะบ่มีแต่ว่าไข่กว่าตะกี้ในจังหน่อย
แม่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 
แต่คือตะกี้
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แม่น
กดติดตามทุก
ลา ลุง
ทีมเฮาเนาะ
แม่นแม่น
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ทีมงาน บาดสีเขียวสีบายดี
จ้าไปแล้ว
โรงเรียนนะยังไม่ได้พาไป
มึงหาเสียดอัน
เมื่อวานนี่